วันแรกที่พี่อุ๋ยบอกว่าพลมีเงินยอดเทปออกผมก็เลยถามว่าพี่อุ๋ยเท่าไหร่ครับพี่บอกว่ามีล้านหนึ่ง
อุ้ย
ช่วงอัลบั้มที่สองเนี่ยเราดันไปเลือกความสุขส่วนตัวเยอะขึ้นในการไปหาเพื่อนไปดื่มเที่ยวใช้เงินสเปซสปะ
อืม อืม
แล้วมีเหตุการณ์ที่แบบทำให้คนจดจำพลพลตอนนั้นคือไปเล่นคอนเสิร์ตต่างประเทศแล้วเกิดสงคราม
อืม เกือบไม่มีพลพลพลกองเสงแล้ว ปกตินะศิลปินอ่ะออกอัลบั้มแรกดังแป๊กอัลบั้มสองก็เยอะแยะแต่พี่ไม่อัลบั้มสองออกมาขึ้นอีก
ครับก็ด้วยจังหวะที่แบบอัลบั้มสองเนี่ยมีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้แบบคนจำพลพลได้ขึ้นมากขึ้น
อืมอืม
อย่างเพลงคนไม่สำคัญ
อืม
ละครเวทีก็เอาไปเล่น
ของพี่บอยใช่ไหมฮะอืมอืมอืม
ใช่พี่บอยเป็นแบบเป็นเพลงที่แบบดังในละครเวทีด้วย
อืมอืม
เราไปนั่งดูละครเวทีอ่ะยิ้มน้ำตาไหลมีความรู้สึกเฮ้ยทำไมเพลงนี้มันอารมณ์ได้ขนาดนี้วะเนี่ยอะไรเงี้ยแบบตอนนั้นหนุ่มอรรถพรร้องเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้ามากเลยมันแบบมันใช่มากเลยแม้ไม่ใช่คนโปรด
อืมอืม อืม
ยิ่งหนุ่มร้องเนี่ยร้องร้องแบบไม่มีอารมณ์แบบนักร้องอ่ะ
อืม
เขาร้องแบบนักนักแสดง
นักแสดงครับอืมอืม
อย่างคนอื่นเขาแม้จะดูว่างเปล่าในสายตาเธอเงียบๆเรานั่งยิ้มข้างๆแก้มนี่กระตุกปุ๊บเคยเป็นไหมฮะดีใจมากๆแล้วแบบยึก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 แล้วน้ำตาแม่งไหล
อืม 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 อืมอืมอืมเพลงกู
เอ้ยไอ้กูเองอยากยืนขึ้นตรงนั้นเลยแบบ
เพลงกู โอ้ เออเออเออ
โอ้แบบมันใช่มากเลยตอนอื่นก็ดีนะแต่ว่าเพลงนี้มันแบบโดนมากโดนเรามากเลย
อืม อืมอืม
เพราะมันเป็นเพลงเราพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าทำให้คนรู้จักมากขึ้นและมีเหตุการณ์ที่แบบทำให้คนจดจำพลพลตอนนั้นคือเหตุการณ์ที่ไปเล่นคอนเสิร์ตต่างประเทศแล้วเกิดสงคราม
อืม อืม เกือบไม่มีพลพลพลกองเสงแล้วอ่าขอโทษนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตอนนั้นรายการตีสิบออกแต่ผมอะอยากฟังจากปากพี่พลเองพี่พลเล่าอีกครั้งได้ไหม
<laughs> ได้คือมันเป็นเป็นครั้งแรกที่ผู้จัดการจีนี่ตอนนั้นพี่อุ๋ยอะพี่ทัวร์คอนเสิร์ตเยอะมากแต่พี่อุ๋ยไม่เคยไปด้วยเลยมีครั้งนั้นไม่รู้คิดยังไงไปด้วย
อืม พี่อุ๋ยไปด้วย
พี่อุ๋ยไปด้วย
อืมอืม
ไปเสร็จปุ๊บเล่นไปประเทศเพื่อนบ้าน
ประเทศเพื่อนบ้าน อ่า
ไปเมียนมาอะไรก็ไปเมียนมาก็ได้ไปฝั่งแม่สายคนที่คนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นเขาจะมาทักผมเลยนะพี่พลจำได้เปล่าเหตุการณ์นั้นนั่นนั่นอ๋อ
อืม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 
อะไรเงี้ยเพราะทุกวันนี้ยังมีคนมาทักอยู่คือไปถึงเนี่ยจังหวะที่ตอนนั้นเขาสู้รบกันเล็กๆไกลเราเล่นคอนเสิร์ตที่ท่าขี้เหล็กแล้วเราก็
ครับ อืม งานจ้าง
งานจ้าง
อืม
เล่นเสร็จปุ๊บเราก็ไปพักผ่อนเจ้าภาพก็พาไปนอนเรียงแถวเลยนวดเท้ากันแบบมื้อแล้วก็ดูวิวภูเขาอะไรเงี้ย
อืมชิลเลย
ชิลเลยเขาก็มียิงกันอยู่ไกลๆนู้นแบบเขาลูกนู้นเลยแล้วก็ได้ยินเสียงแล้วก็มีแสงไฟปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม อืมเห็นไกล
ปุ๊บปุ๊บเป็นไปไกลๆเหมือนเฮ้ยจุดพลุเหมือนจุดพลุเลย
ๆอืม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 
แต่เขายิงกัน
อืม
ตอนนั้นเขายิงแย่งพื้นที่เพราะว่าเขาจะเอาเหมือนแบบขนยา
อืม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 
ขนยานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็เราก็รู้อยู่แต่เราก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าเห็นคนที่อยู่ที่นู่นบอกว่าเอ้ยปกติอืมเราก็เออโอเคปกติเพราะว่าตรงนี้จากไปด่านก็กิโลเดียวเองครับก็ขึ้นก็ข้ามด่านแหละง่ายๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้สึกกังวลอะไร
อืมอืมอืม อืม อืมอืม ครับ
ก็เล่นเสร็จปุ๊บมาตุ้มตุ้มตุ้ม พอเริ่มตอนเช้าข่าวตอนนั้นมีช่องทีวีที่ดังมาก
อ่าอ่า
ไอทีวี
เปิดทีวีตอนเช้าเปิดไอทีวี
ใช่ ไอทีวีไอทีวีว่าด่านปิด
ด่านอะไร
ด่านข้ามแดน
อุ๊ย
ด่านข้ามแดนปิดเราอยู่ฝั่งนู้น
เออ
เราบอกชิบหายแล้วสิ
อื
<laughs> ทำไงวะเนี่ยคือแบบเราจะเราจะข้ามยังไงเราจะคือนึกไม่ออกเพราะว่ามันไม่ใช่บ้านเราเราจะไปทางเลี่ยงตรงนี้ทางธรรมชาติตรงนั้นไม่รู้จักเลยพี่อุ๋ยก็มาปรึกษาโทรหาตลอดเวลาโทรหาทางกัมมี่ว่าจะมีอะไรมารับได้ไหมมีฮอมีอะไรมาได้ไหมแบบไม่ได้เลยเพราะว่าฮอบินขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวฝั่งนั้นเขาก็ยิง
ครับ
ล่วงเปล่าๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบนึกไม่ออกเจ้าภาพฝั่งนู้นก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าออกมาได้แล้วจะมารับออกไปแต่ซึ่งมันก็ไม่ได้เพราะว่าตรงที่เราอยู่อ่ะมันอยู่กลางเลยเขาก็ยิงรอบ
พี่พลจากตัวไอ้ไกลๆเห็นไกลๆนะที่ยิงยิงกัน
ยิงยิงยิงอยู่ไกลๆเขาตรงนู้นอ่ะพอประมาณสักสิบโมงเช้าอ่ะมาตั้งปืนคอหน้าโรงแรมแล้ว
อืม โอ้ตายห่า หน้าบ้านเราละหน้าโรงแรมโอ้ย
หน้าบ้านเลยหน้าล็อบบี้เลยครับเป็นสนามแต่มันเป็นสนามกอล์ฟแล้วก็ปืนคอตั้งเลยถ้าทางของทหารเต็มหมดเลยแต่เป็นทหารฝั่งฝั่งที่ยันไว้ไม่ให้มายึดพื้นที่อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็แบบว่า ตายแล้วมาอยู่ตรงนี้แล้วมาเดี๋ยวก็ต้องยิงมาที่จริง
ใช้คำว่าชิบหายแล้ว
ใช่มือกลองผมอะ
อืม
แม่เตอร์รักแม่นะครับนี่ ทุกคนแบบลาลาแล้วอะ
ลาลาตายอะที่บ้าน
ลาใช่จริงๆลาเลยเพราะเรานึกไม่ออกแต่ว่าผมมาเป็นคนที่แบบถ้าไม่ที่สุดจริงๆแล้วไม่มีการบอกอะไรทั้งสิ้น
พอคิดแบบนั้นแล้ว จะไม่โทร อืม
ก็ไม่ได้บอกใครเลยไม่
อืม
ไม่ไม่บอกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเขาเป็นห่วง
ใช่ก็ปล่อยไปเลยตามธรรมชาติช่างมันก็นึกถึงว่ามันไปก็ต้องไปด้วยกันนี่แหละวะอะไรเงี้ยพี่อุ๋ยดิสงสารแก
อืมอืม อืม พี่อุ๋ยนี่รับโชคไม่เคยมามา
ไม่ สงสาร
มากับพลพลเอาละเออ
สงสารแกเลยอ่ะแบบโอ้เป็นปีเป็นชาติไม่ไปทัวร์คอนเสิร์ตกับผมเนาะมาวันนี้
อืม อืม
แจ็คพอตแล้วเสร็จปุ๊บก็เลยอ่ะแฟนเพลงที่มาหาเมื่อคืน
อืม
คือแบบเขาเป็นลูกครึ่งไต้หวันเขาเป็นแบบทำทัวร์
ครับ
เขาก็โทรมาบอกว่าพี่พลได้ออกไปหรือยังบอกยังมีสองที่นั่งจะออกไปด้วยไหม
สองโควต้า
สองโควต้า
อืม
บอกได้สิพี่อุ๋ยบอกไปก่อนเลยพลต้องไปก่อนที่เหลือเดี๋ยวให้พ่อเลี้ยงพาออกไปอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นคือแบบว่าคิดอะไรได้ทำก่อนเลย
อืมอืมอืม อืม
เขาก็เอารถกระบะมารับซึ่งในรถกระบะนั้นโอ้โหหลังกระบะนี่เกือบยี่สิบคนอะ
โอ้โห
แน่นแบบไม่รู้จะแน่นยังไง
พอทุกคนอยากเอาตัวรอดอ๋อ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 
บอกไม่ถูกใช่ ทุกคนก็จะเพราะเป็นลูกทัวร์เขาด้วยลูกทัวร์ก็คงแบบโกรธอยู่เหมือนกันว่ามึงวนเข้ามาตรงนี้ทำไมเพื่อจะมาเพื่อจะมารับสองคนเออ
อืม อ่าอ่ามารับทำไมเนี่ยเออมึงทายจะรีบออกอืม
ถ้าถ้าที่จะออกไปนู้นแล้วไปเลยเงี้ย
อืมอืม
ขอลูกทัวร์อีกสองคนเขาเขาก็บอกว่าเป็นลูกทัวร์เหมือนกันก็เลยขึ้นไปแล้วก็เหมือนเอาเอากระถางต้นไม้เสียบชุบชุบแล้วดิ้นไม่ได้แล้วนะ
อืม ครับ
ทุกคนก็จะอยู่อย่างนี้เกาะกันแน่นเลยสามัคคีเพราะว่าถ้าหลุดไปหลุดทั้งยวงอ่ะไปอย่างนี้เลย
ยี่สิบกว่าชีวิตอยู่ท้ายกระบะ
ยี่สิบ ใช่ครับผมว่าน่าจะมียี่สิบ ยี่สิบสองคนนะ
ครับพี่
รวมผมแล้ว ก็ไปวิ่งแล้ววิ่งไม่ได้ช้านะเพราะว่าต้องวิ่งเร็วมากถนนไม่ได้ดีเหมือนฝั่งบ้านเราเลยถนนขรุขระแต่วิ่งลอยแล้วรถลอยเลย รถกระบะแล้ววิ่งประมาณร้อยหลาร้อยสามร้อยสี่เร็วมากแบบลืมตาขึ้นมา ฝุ่นแดงทั้งควันไฟที่มันระเบิดไหม้อยู่ข้างทางวิ่งไปเรื่อยๆพอเจอรถทหารหลบฟาบหลบเข้าไป
อืม
เพื่อที่จะแบบให้รถทหารผ่านก่อน
อืม
ถ้าเป็นถ้าไปเจอถ้าทหารทหารอีกฝั่งนึงก็อาจจะแบบจ่ายเงินแล้วก็ไปได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าอีกฝั่งนึงอาจจะไม่ได้ก็ต้องหลบอะไรเงี้ยจริงๆพอเจอรถทหารหลบหมดอะหลบหลบเลย
อีกฝั่งหนึ่ง อืมอืมอืม อืม อืม อืม
แล้วก็ไปบอกว่าจะไปลงที่นี่ปลอดภัยมาก
อืม อืมเป็นบ้านที่ที่หนึ่ง
เป็นบ้านที่ที่หนึ่งแล้ว
ผู้มาเอาว่าผู้ทรงอิทธิพล
ผู้ทรงอิทธิพลฝั่งนี้แล้วไปที่นี่ลงปลอดภัยแน่นอน
อ่าไปที่นี่ปลอดภัย อืม
มึง พอไปถึงประมาณสามสิบนาทีนะ
อืม
วิ่งอ่ะมันนานมากสำหรับเราเหมือนเหมือนเป็นวันเลยซึ่งตอนนั้นแบบระเบิดจะมาลงตรงนี้ไม่ว่าโน่นนี่คิดตลอดเวลา
อืม อืม
เอาวะไหนๆอยู่ตรงนู้นก็ก็ตายเหมือนกันนะ
อืม
ทางนี้เผื่อมันจะรอด
อ่า
ก็ไปไปกับเขาผมมีเสื้อเพราะแบบนี้เชื่อไหมว่าดินเต็มในนี้เลย
โอ้โห
เทออกนี่แบบเป็นแบบเป็นถ้วยเลยอะ
เป็นฝุ่นดินเนี่ยอืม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 
<laughs> แล้วก็มาถึงบ้านผู้ทรงอิทธิพลฝั่งนี้
อ่าที่ปลอดภัยแน่
ที่ปลอดภัยแน่ๆเลี้ยวเข้าไปฟาบกำลังไฟลุกเลย
ๆถุย นี่คือมาตรงเนี้ยมึงรอด ไฟไหม้
คนขับรถเลี้ยวฟาบแบบไม่ได้คุยอะไรกันเลยบอกทุกคนก็บอกรีบไปรีบไป
ไม่ได้ไม่ได้คือบ้านนั้นนะที่ปลอดภัยไฟไหม้
ไฟไหม้กำลังลุกโชนเลยไล่องงองุ่นเละเทะ
พี่พล แล้วโอกาสจะรอดคืออะไรวะเนี่ยตอนนั้นอะ
คือณตอนนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวไปอีกที่นึงโอ้โหตรงนี้ยังไม่รอดเลย ที่ที่บอกปลอดภัยที่สุดเนี่ย ไปอีกประมาณสิบนาทีอะไปถึงปุ๊บเลี้ยวเฮ้ยตรงนั้นมันพ้นเขตที่เขาเรียกอะไรนะเขตปลายอาวุธไม่มีไม่มีละไม่มียิงกันแล้วมัน
ครับอืมเขตสีมืดที่สีแดงอืม
พื้นที่ที่แบบหายไปแล้วแล้วก็ลงลงน้ำได้แล้ว
อืม อืม
ก็มีเรือมารับซึ่งเราก็ดีใจแล้วว่าเฮ้ยข้ามไปนี่ฝั่งไทยไม่ใช่นั่นคือลาว
อ้าว
<laughs> ที่เราอยู่นี่คือฝั่งพม่า
อ๋อ
ต้องนั่งเรือย้อนกลับไปตรงที่เราออกมาแต่ว่าในแม่น้ำเพื่อที่จะไปขึ้นสามเหลี่ยมทองคำต้องย้อนกลับไปอีกประมาณเกือบสิบนาทีเหมือนกัน
อืม ขึ้นเรือ
ขึ้นเรือ
ย้อนกลับบ้าน
ผมไม่เคยก้มตัวได้นานขนาดนั้นมาก่อนผมก้มตัวแบบแปะหน้าอกแปะหัวเข่าได้โดยที่
ในเรือเหรอพี่
ไม่เคยไม่เคยทำได้มาก่อน
ในเรือต้องก้มอย่างนี้เป็นชั่วโมงเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ก้มแบบนี้จับเรือแล้วก็
อ๋ออ๋อ
ก็ ไม่ไม่โผล่หน้าไม่ใดๆทั้งสิ้น
อ๋อ อืม
ไม่ดูข้างๆคือลงก็ลงมาเลยไม่ต้องหลบ
อืม อ๋อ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 
ไปเลยแล้วก็พี่อุ๋ยก็นั่งหลังพี่อุ๋ยก็ตัวเล็กก็โอเคอะแล้ว พอขึ้นไปได้ปุ๊บโอ้ยรอดแล้วข้ามมาฝั่งไทยเลย
พอถึงฝั่งไทยปั๊บ
ก้าวข้ามขึ้นดับแรกเลยพี่อุ๋ยนี่สั่งน้ำมาสองขวดผ้าเย็นสองผืนเราก็เอ้ยอุ๋ยสุดยอดใช้คนเดียว
อืม อ้าว
<laughs> ลืมตัวลืมตัวกินคนเดียวเลยล้างตัว บอกพี่อุ๋ยของผมอ่ะเอาเอาสั่งมาใหม่สั่งมาใหม่
แต่รอด
<laughs> รอดกลับมาฝั่งไทยได้ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะรอเพื่อนก่อนให้เพื่อนข้ามมาก่อนบอกพี่อุ๋ยไม่ได้พี่อุ๋ยบอกว่าไม่ได้ต้องขึ้นเครื่องกลับตอนนี้เลยผู้ใหญ่รออยู่ผู้ใหญ่รออยู่นั่งเครื่องกลับ
อืม
วงยังไม่ได้ออก
ครับ
วงออกกลับมาเกือบน่าจะเป็นทุ่มอ่ะได้ข้ามมาแต่ผมอ่ะขึ้นเครื่องอยู่พอลงที่สนามบินตึ้ม นักข่าวเต็มสนามบินเลย
อือฮึ
รอ
รอรับพี่
รอรับพลพล
อือฮึรอรับทำข่าวเลย
รอรอข่าวว่าเอามาเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งแบบตอนนั้นโอ้โหตายแล้ว
อือฮึ อือฮึ
ทำไมเรื่องใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้บอกใครนะเนี่ยแล้วผมใส่เสื้อ
อือฮึ
เอส สิบ ไป
อืมเสื้อตีสิบ
เสื้อตีสิบตอนนั้นเลยแล้วกันเสร็จปุ๊บก็ตีสิบเห็นก็เลยเอาไปเอาไปเล่าในรายการอีกอีกวันหนึ่งก็ไปออกรายการนู่นนี่นั่นก็เล่าไปแล้วก็เลยทำให้เป็นทุกคนก็เลยจำพลพลได้ในภาพนั้นด้วยว่าอ๋อไอ้นี่มันติดอยู่ฝั่งพม่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืมอือฮึ อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ อัลบั้มสองยังยิ้มได้
อัลบั้มสองรักเอ่ย
อ่าเออรักเอยโทษทีฮะรักเอย
รักเอ่ย
ก็คือได้อานิสงส์แต่ตรงนี้ด้วย
จากตรงนี้ด้วยแต่ว่าก็พอละอย่าไปทำแบบนี้อีก
อืมไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เอาแล้วหาวิธีอื่นโปรโมทเถอะ
อืม ซึ่งอันนี้ซึ่งอันนี้ของจริงนะฮะไม่ได้แบบมามาแต่งเรื่องอืม
เออ ไม่ได้ไม่ได้ไปโปรโมทแบบเรื่องพวกนี้เพราะว่าโอ้โหมันเพราะถ้าอยู่ตอนนั้นเนี่ยไม่สามารถมาหัวเราะแบบนี้ได้เลย
อืม อืม
มีแต่บอกว่าลาก่อนลาก่อนเลย
อืม
<laughs> มันสามารถลาตายได้เลยเพราะมันแบบมันมันคาบเกี่ยวมากตั้งปืนคอหน้าโรงแรมนะถ้าลงทุ่มก็ไปหมดนะ
พี่พลชีวิตจากเอาตรงคนเดินถนนจริงๆอะ
ฮะ
ปั๊บพี่พลเป็นทหารพี่พลขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างทำทุกอย่างที่ได้เงินจนเป็นศิลปินดังมีเพลงติดท็อปชีวิตเปลี่ยน
ครับ ชีวิตเปลี่ยนเลยคือเปลี่ยนอันดับแรกคือวันวันแรกที่พี่อุ๋ยบอกว่าพลมีเงินยอดเทปออกก้อนหนึ่งจะแบ่งไปใช้หนี้ก่อนไหม
ขอโทษนะพี่เช็คก่อนเป็นตัวเลข
วันแรกที่บอกว่ามีก้อนนี้ออกเนี่ยจะเอาไปใช้หนี้ก่อนไหมผมก็เลยถามว่าพี่อุ๋ยเท่าไหร่ครับพี่บอกว่ามีล้านหนึ่ง
อุ้ยล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ใช่ก้อนแรกที่ออกล้านหนึ่งนึกเลยพี่อุ๋ยแคชเชียร์เช็คแปดแสนเงินสดสองแสนเอามาเลยครับเอ้าไม่เหลือไว้ใช้เหรอไม่เป็นไรพี่เอาไปใช้หนี้ก่อน
โอ้เอาแปดแสนไปใช้หนี้เลย
ใช่ใช่
พี่ทนมาทั้งชีวิต
ใช่เพื่ออันนี้ทำทุกอย่างมาเพื่อสิ่งนี้เพื่อปลดหนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเอามาเลยพี่
อืม เพื่อปลดหนี้ อืม
ซึ่งทั้งหมดจริงๆแล้วมันก็ประมาณล้านหนึ่งอะทั้งทั้งนอกระบบทั้งนู่นนี่นั่น
ครับ อืม
นี่เพื่อนบ้านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็แคชเชียร์เช็คก็คือเข้าแบงก์ไปปลดบ้านทั้งหมด
อืม
แล้วก็ที่เหลือก็เป็นเงินสดเอาไว้คนนู้นสามหมื่นคนนี้ห้าหมื่นอะไรเงี้ย
ปลดพันธนาการเลย
ปลดพันธนาการโดยที่ยังไม่ได้บอกพ่อแม่นะผมนั่งรถตู้จากกรุงเทพอะกอดถุงแคชเชียร์เช็คกับเงินสดสองแสนหลับตู้ไปจนถึงหนองคายไปถึงปุ๊บก็ตอนเช้าพาพ่อกับแม่ขึ้นรถไปไปแบงค์เลย
อืม อืม
ไปปลดเลยแบงค์คืนดอกให้หกหมื่นเพื่อที่แบบเอ้ยปิดยอดเนี้ยคืนให้หกหมื่นเอาหกหมื่นนั้นไปซื้อตู้เตียงโต๊ะเก้าอี้อะไรมาใส่บ้านพ่อแบบลำเปิดหมอลำลำทั้งวัน
อืม อืมอืมอืม
แบบมีความสุขที่สุดในวันนั้นที่ผมแบบมองเห็นพ่อกับแม่มีความสุขมากผมก็คือปลดพันธนาการทุกอย่างที่แบบค้างคาไว้ตั้งแต่ตั้งแต่คืนเลยบอกว่ามีช่วงหนึ่งที่ทำงานตอนตอนดุริยาแล้วก็กลับมามาเข้าแกรมมี่เนี่ยตอนนั้นคือหยุดส่งบ้าน
อืม
บอกพ่อกับแม่ว่าที่สุดละไม่มีเงินส่งแล้วนะ
อืม
คือดอกมันก็เพิ่มมาเรื่อยๆบอกพ่อกับแม่ว่าไม่มีไม่มีเงินส่งแล้วนะพ่อแม่อะไรเงี้ยให้พี่สาวช่วยกันก่อนเพราะพี่สาวก็ช่วยได้แค่ดอกอะไรเงี้ยเราก็แบบที่สุดแล้วคือแบบว่าพอมาตรงนี้ได้เลยบอกว่าเอาละตรงนี้ไม่เป็นไรยอมหมดเลย
อืมอืม หมดเลยโปะหมดเลย
เคลียร์แบบเคลียร์เลยคือณตอนนั้นคือแบบไม่ได้นึกถึงวันพรุ่งนี้เลยว่าพรุ่งนี้จะเอาอะไรกินไม่ไม่นึกถึงเลยตอนนี้ไปเอาไปเลย
อืม อืม
จบเลยอย่างเงี้ย
อืมเข้าใจแล้วอันนี้ส่งของความกตัญญูของพี่พล ทำให้พี่พลน่ะ
สาธุ
เนี่ยจนมีพี่พลวันนี้ผมเข้าใจแล้ว
ครับ
เพราะว่าความกตัญญูที่ทำให้พ่อแม่มีความสุขอ่ะเนี่ยแหละมันจะทำให้ชีวิตเราเจริญ
ผมเชื่อมากเลยนะผมเชื่อเรื่องความกตัญญูเรื่องรู้คุณคน
พี่เชื่อไหม อืม
ไม่หักหลังคนไม่ไม่เอาเปรียบคนเนี่ยผมเชื่อมากเลย
อืม ครับ อืม
พอถึงวันนั้นเนี่ยผมก็มานึกถึงย้อนหลังว่าผมทำให้พ่อแม่ร้องไห้ตอนสมัยเด็กๆมีด้วยความซนความดื้อ
พี่พลเนี่ยนะ อืมอืม
แต่หลังจากนั้นคือผมทำอะไรก็ได้ให้ให้บ้านปลดพันธะตรงนี้ไปให้ได้ให้มีความสุขพ่อแม่อยู่ได้ผมอยู่ได้พอละพ่อไม่ต้องการบ้านหลังใหญ่ไม่ได้การบ้านใหม่อยู่ตรงนี้แต่ก็ไม่มีหนี้พออะไรเงี้ย
อืม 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 อืมผมเข้าใจแล้วทำไมพี่พลพลถึงเจริญเจริญเจริญมาเรื่อยมาพี่พลแต่ในความเจริญพี่ออกเพลงซิงเกิลอะไรตอนในช่วงตอนตอนเริ่มต้นอ่ะหนึ่งสองสามอัลบั้มมันฮิตหมดเลยดีหมดเลยชีวิตมัน ในมีทั้งดีและมีทั้งที่เราไม่รู้ด้วย
ใช่
เล่าให้ฟัง
คือในเวที่แบบเราโด่งดังขึ้นมาชื่อเสียงตามมา
อืม อืม
คน take care ก็เยอะขึ้นเพื่อนก็เยอะสังคมเข้ามามันก็แตกต่างกัน
อืม อืม
วันช่วงนั้นน่ะช่วงวันที่สองเนี่ยเราดันไปเลือกความสุขส่วนตัวเยอะขึ้นในการไปไปหาเพื่อนไปดื่มแบบเที่ยวใช้เงินสเปะสปะตอนนั้น
อืม อืม เพราะมันโซ่หลุดแล้วนี่
โซ่หลุดแล้วอ่ะไม่ไม่มีหนี้ไม่มีใดๆทั้งสิ้นแล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่าหาความสุขใส่ตัวหน่อยเว้ยอะไรเงี้ยตอนนั้นโหแล้วเงินหาง่ายมากตอนช่วงแรกๆที่แบบเล่นคอนเสิร์ตแป๊บเดียวเดี๋ยวขายเทปคอนเสิร์ตปีนี้น้อยแต่ว่ายอดเทปยังมีซึ่งเราไม่ได้นึกถึงว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ่าโซ่หลุดแล้วนี่ อืม อืมอืม อืม
แต่เราก็ใช้เงินแต่ว่าโชคดีที่มีพี่อุ๋ยนะพี่อุ๋ยเนี่ยคอยดูแลเรื่องการเงินให้ว่าเบิกเดือนเท่านี้พอ
อืม
จะใช้อะไรมาเบิก
อืม
จะใช้อันนู้นนี่นั่นจะซื้อรถจะอะไรเงี้ยมาเบิกมาคุยกันก่อนไม่ใช่แบบอยู่กับเราทั้งหมดแล้วก็จ่ายจ่ายจ่ายไม่ใช่ยังเหลือเพราะว่าพี่อุ๋ยอยู่
อืม อืม โชคดีมาก
โชคดีมาก
พี่อุ๋ยเป็นกุนซืออ่า
ใช่พี่อุ๋ยนี่แบบดูแลผมตั้งแต่วันแรกทุกวันนี้ก็ยังเจอกันแล้วก็เกษียณไปแล้วยังยังเจอกันอยู่
อืม อืม อืม
ยังคอยทักทายยังเตือนกันอยู่อะไรเงี้ยซึ่งในช่วงนั้นนะผมก็ไปหยิบยื่นความสุขให้ตัวเองในการดื่ม
ดื่มแอลกอฮอล์
ดื่มแอลกอฮอล์เยอะมาก
ขนาดไหนพี่พล
เริ่มดื่มวันแรกคือกินสองขวดเลย
เฮ้ยจากไม่อยากไม่กินนะนะ
<laughs> จะไม่กินเลย
จากเห็นแขกกินกันเออเราไม่กิน
ใช่ เราไม่กินเริ่มดื่มเออเฮ้ยสนุกดีกับเพื่อนได้คุยกับเพื่อนเริ่มเมาเริ่มนู่นนี่นั่นเริ่มสนุกไปละเริ่มเสพติดความเขาเรียกบรรยากาศบรรยากาศแบบนี้ทำให้เรามีความสุขมากเลยหลังจากที่เราไปทำงานมาทั้งวันร้องเพลงเสร็จไปกินเหล้ากับเพื่อนโอ้โคตรสนุกเลยแต่มันมันก็เป็นความสุขที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะผมกินมาเนี่ยวันละสองขวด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 ทุก
อืม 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 อ่า อืมอืม อืม วันละสองขวด
สองขวดทุกวัน
ทุกวัน
จะกี่คนก็สองขวด
อุ้ย
จะคนเดียวก็สองขวด
คนเดียวก็กินสองขวดพี่พลจริงเหรอ
ใช่ ไม่แบนนะขวดเลยกินสองขวดเลยกินจนเหล้ายี่ห้อนี้ขาดตลาดเนี่ย
ผมรู้เพราะผมก็ชอบกินยี่ห้อนี้เออพี่พลจริงเหรอติดแบบเอาง่ายคือติดอะ
ใช่ ใช่ ติดเลย
กินกี่ปี
ห้าปี
ไม่มีวันพัก
ไม่มีวันพักใครจะเข้าพรรษาออกพรรษาผมไม่รู้ว่า ผมกินทุกวันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแต่ว่าไม่เคยมีเรื่องไม่มีละลานใครไม่สร้างความเดือดร้อนเพราะว่า
อ่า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  กินไม่วิวาท
ไม่วิวาทกินกับเพื่อนแล้วมีความสุขแยกย้ายกลับบ้านอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แบบดูแลเพื่อนเพราะว่ารายได้ดีกว่าเพื่อนนะเพื่อนในดนตรีเราเราออกอัลบั้มแล้วมีเงินแล้วเราก็ดูแลเพื่อนในขณะที่เราตรงนั้นเราก็ยังดูแลที่บ้าน
อืม อืม อืมอืม อืม ครับ อืม
แม่เอาแม่มาอยู่ด้วยเอาพี่สาวมาดูแลพ่อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม อืม
ส่งเงินให้ทุกคน
อืม
ที่อยู่ด้วย
อืม
เลี้ยงหลานอะไรเงี้ยส่งหลานเรียนก็ยังดูแลได้คือแต่ว่าเราใช้เงินกับการดื่มเยอะมาก
อืม อืม
ถ้ามานึกถึงตอนนี้นะย้อนกลับไปห้าปีนั้นน่าจะซื้อบ้านได้อีกหลัง
อุ้ย ถ้าเงินในค่าเหล้าค่าจ่ายไปเนี่ยที่เที่ยวนะเออ
ค่าเหล้าอ่ะ ใช่น่าจะได้บ้านอีกหลังหนึ่งเลยเพราะว่าวันหนึ่งใช้เงินห้าหกพันบาท
อืม
สมัยก่อนในห้าหกพันบาทนี้
เยอะนะพี่พล
เยอะมาก
เยอะนะถ้าถ้ากินเหล้าอันเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นมื้อเป็นหมื่น
ใช่ครับวันหนึ่งที่ที่เลิกเพราะว่าได้ไปเล่นกีฬาชนิดหนึ่งแล้วซ้อมซ้อมเสร็จปุ๊บมีผู้ใหญ่นัด
อืม
ไปเล่นไปเล่นกอล์ฟ
อืม
ไปเล่นที่เขาใหญ่ซึ่งเราก็กินเหล้าถึงตีห้า
โอ้โห
แล้วนัดแล้วนัดท่านแปดโมง
โอ้โห ละมุดหึงเลยเออเออ
ยังไม่หึงไม่ตื่น
เออ อุ้ยไม่ตื่นไปแล้วผู้ใหญ่ด้วย
ไม่ตื่น ผู้ใหญ่ด้วยเป็นคนที่แบบเรารักนับถือแล้วก็เขาก็แบบรักเรามากเอ็นดูเรามากอ่ะ
อืม
เราก็แบบโหทำไมเป็นคนแบบนี้วะแปดโมงผมตื่นคือนัดแปดโมงที่เขาใหญ่
อืมแต่ตัวอยู่กรุงเทพ
ตัวยุงอยู่กรุงเทพตัดสินใจพูดความจริงพี่ครับเมื่อคืนผมหนักมากเลยแล้วผมก็แบบผมเพิ่งตื่นเนี่ยเขาบอกเฮ้ยพลไม่ซีเรียสเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันความไม่เป็นไรของเขาคือแบบทำให้แบบโห
อืม อืม โคตรเกรงใจเลยครับพี่
ทำไม เรารับผิดชอบเรื่องแค่นี้ไม่ได้อะต่อไปเราทำอะไรกินวะอะไรเงี้ยวันนั้นรู้สึกงุนงุนงุนเงียนกับตัวเองแบบ
อืม อืม
<laughs> คือแบบคิดกับตัวเองว่าถ้าเราดูแลตัวเองตรงนี้ไม่ได้เราก็ไม่สามารถทำอย่างอื่นได้ละต่อไปนี้
อืมอืม
อาบน้ำไม่ได้บอกแกว่าจะต้องไปนะ
อืมอืม
อาบน้ำใช้เวลาแค่ไม่ถึงสิบนาทีออกรถฟุ้งผมไปถึงเขาใหญ่เก้าโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
ใช่
โคตรเร็วเลย
โคตรเร็ว <laughs> ผมขับรถเร็วมาก
อืม
ผมไปถึงปุ๊บผมเอาถุงกอล์ฟลงปุ๊บแคดดี้มาถึงเก้าโมงสี่สิบห้าแกตีไปได้สามหลุม
อ่าทัน
โอ้ยเพิ่งตีไปได้สามหลุมเองบอกเอ้าพ้นยังไงเนี่ยดูนี่นี่นะโอ้โหผมรีบมาเลยพี่ผมขอโทษทีไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมรู้สึกดีขึ้น
อืมอืม อืม
ผมได้ทำอะไรที่แบบอ่าอย่างน้อยรับผิดชอบตรงนี้ให้ได้แล้วผมเสร็จตีกอล์ฟเสร็จนะเขาเองก็ชวนกินเหล้าเพื่อนผมที่อยู่กรุงเทพก็รอกินเหล้า
อืม ครับ
แต่ผมไม่กินวันนั้นผมบอกว่าโทรบอกเพื่อนกูเลิกเหล้าละ
จริงเหรอพี่พล
<laughs> จริง
คือคือมันคิดได้จากตัวเอง
คิดได้จากนั้นนะกูเลิกเหล้าละ
เฮ้ยคนกินมาตลอดห้าปีนะมันไม่มีเปรี้ยวเหรอพี่
เปรี้ยว
เออ
คือหลังจากนั้นใครมาเปิดแครกเนี่ยน้ำลายกระเด็นเลย <laughs>
<laughs>
คือได้กลิ่นปุ๊บมันโอ้แต่ก่อนมันหอมมากยี่ห้อเนี้ย
โอ้ใช่ใช่ใช่
เปิดมานี่แบบน้ำลายออกมาจากปากแบบจิ้งเหมือนเหมือนมะม่วงอ่ะคือแบบ
อืมอืม <laughs>
แต่ว่าก็นึกถึงตัวเองว่ากูต้องอดทนต้องเลิกได้ไม่เป็นไร
อืม ไม่มีใครบังคับพี่ด้วย
ใช่ไม่มีใครบังคับที่บ้านก็ไม่บังคับแม่เมื่อแบบไม่เคยมีใครบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องไปกินเหล้าไปเพื่อนไม่นู่นนี่
เออ เออ อืม อืม อืม
แม่ผมนี่แบบน่ารักมาก
อืมอืม
ดูแลลูกแบบเลี้ยงลูกแบบว่าไม่มีดุด่าไม่เคยแบบว่าเลยอะไรเงี้ยแต่ก็มีว่าเฮ้ยเป็นคนดีนะแค่นั้นเอง
อืม อืมอืม อืมอืม
เสร็จปุ๊บก็หลังจากนั้นผมก็แต่ว่าในช่วงแรกๆยังไปนั่งกับเพื่อนอยู่ไปจ่ายเงินให้เพื่อน
เออเออ เออเริ่มไปเสพบรรยากาศ
ไป ไปเสพบรรยากาศ
แต่ไม่ดื่ม
ไม่ดื่มกินน้ำเปล่ากินโค้กกินอะไรไปเรื่อยกินน้ำอัดลมกินน้ำหวานกินอะไรไปอย่างเงี้ยก็เริ่มแบบเบาเบาเบาไปเรื่อยๆแล้วก็จางแล้วก็หายไปเลยไม่ได้ไปกับเพื่อนเลย
อืมอืม ไม่เข้าวงการเลย
ไม่เข้าวงการเที่ยวเลยเพื่อนก็กลับมามาหาที่บ้านทำกับข้าวกิน
อืม
ไม่กินเหล้า
แปลกมากเลยพี่พล
<laughs> เลิกไปเลย
แล้วมันไม่ได้ผิดเลยด้วยนะพี่พลคือดื่มก็ไม่ผิดนะแค่เรารักษาตัวเราได้แต่พี่พลหักดิบเลย
ใช่ ใช่ครับ คือมันมันเหมือนแบบจริงๆแล้วอ่ะเราเสพติดการอยู่กับเพื่อนเที่ยวมากกว่า
อืมอืม
สนุกได้ไปได้นู่นนี่นั่นแล้วเริ่มประกอบกับเราเล่นกีฬาแล้วเล่นกีฬาชนิดนี้แล้วเราชอบหลงไหลมัน
อืมอืม
ถ้าดื่มเมื่อไหร่ตีก็ไม่ได้ละก็ร่างกายก็ไม่พร้อมอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบเล่นกีฬาดีกว่า
อืม อืม
ก็เลยแบบเริ่มแบบเออเปลี่ยนเปลี่ยนแนวไม่ดื่มแต่ว่าเล่นกีฬาแล้วก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนอีกแบบหนึ่งกินข้าวกันกินข้าวเสร็จแยกย้ายอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนแนวซึ่งจริงๆถ้าเลือกได้ดื่มได้แต่ว่าดื่มแบบนิดๆหน่อยๆ
อืม อืม
ทุกวันนี้ก็ไม่ได้แบบว่าแบบห้ามตัวเองจนแบบว่าเฮ้ยไม่ได้
อืม
ถ้ามีอนนุนนี้นั่นก็อ่ะแก้วนึงได้ครับพี่อนนุนนี้นั่นอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ได้แปลกเราไม่ได้เป็นต้องนั่งดื่มแบบจนเมาหลับคาที่อะไรเงี้ย
อืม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  อืม
ขับรถกลับบ้านไม่ได้ <laughs> อะไรเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง
อืมไม่ได้เจอพี่พลมาเป็นสิบปีแล้วพี่พลทุกวันนี้เมื่อกี้ผมเห็นพี่พลเปิดรูปลูกอ่าโอ้โหลูกชายสูงเท่ากันละ
อ่า ครับ ใช่ครับ
ลูกชายอายุเท่าไหร่อะพี่
อายุสิบห้า
สิบห้า
สิบห้า
สูงเข้าตัวเองละสูงเท่าพ่อละ
สูงร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด
เฮ้ยเผลอแป๊บเดียว
ใช่ครับ
พี่พล
<laughs> คือคือตอนเด็กๆนี่แทบจะบอกมองไม่ออกว่าจะสูงหรือว่ามันเตี้ยๆมันแบบอ้วนๆอ่ะมันยืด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 แล้วก็ตอนนี้ก็ยาวเลย
อือฮึ อือฮึ ถ้าสิบห้าแล้วสูงเท่าพ่อเนี่ยเขายืดได้ถึงยี่สิบกว่าโอ้โหน่าจะเลยพ่อนะ
น่าจะได้สักร้อยแปดสิบสอง
อืมน่าจะเลยพ่อแน่นอนอือฮึอือฮึ
ก็น่าจะได้อยู่
ลูกเห็นว่าลูกพี่พลก็มีวี่แววจะเป็นศิลปินเหมือนพี่พล
อ่าชอบครับเขาชอบร้องเพลงแต่ว่าเหมือนร้องเพลงแบบร้องเฉยๆกับเด็กเด็กๆแบบเด็กๆอะไรเงี้ยยังไม่ได้จริงจังแล้วก็
อ่า อืม อืมอืม ไม่ได้บังคับลูกนะ
เราก็ไม่ได้บังคับแล้วก็ไม่ได้ไปสอนเขาด้วยเพราะว่าเราไม่มี <laughs> วิชา
อืมอืมอืม
<laughs> ก็เลยคือทุกวันนี้ให้ไปเรียนร้องเพลงเนี่ยเขาก็อยากไป
อืม
แล้วเขาอยากจะร้องเพลงดีก็เลยแบบว่าอ่ะถ้าอยากร้องเพลงดีจะต้องรู้ว่าใช้เสียงยังไงนู่นนั่นไปเรียนกับครูเลยเพราะว่าปาสอนไม่ได้
อืม อืม
เพราะว่าปาก็แนะนำได้นะแต่ว่าไม่ไม่มีวิชาก็เลยไปให้เขาเรียนร้องเพลงเรียนนู่นนี่นั่นอยากไปเรียนอะไรก็ไป
อืม อืม
acting กีตาร์กีตาร์ไปเลยส่งเสริมก็ตามสบายไม่ได้รีบด้วยไม่ต้องรีบด้วยเพราะว่าตัวอย่างคือป้าออกเทปอะก็ยี่สิบเจ็ดแล้ว
อืม อ่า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 ตอนตอนพี่อ่ะเข้าที่นี่ก็ยี่สิบเจ็ดละเออเออ
<laughs> ใช่ ใช่เข้าที่นี่ก็ยี่สิบเจ็ดแล้วเพราะทุกวันนี้ไม่ต้องไปกังวลเรื่องค่ายเรื่องอะไรเลยพร้อมเมื่อไหร่ก็ทำเพลงออกไปเลย
อืมอืม
ให้พร้อมก่อนไม่ต้องไปรีบไม่ต้องอะไรสิ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมทุกวันนี้เวลาเรามันต่างจากสมัยก่อนที่เราทำงานกันไหมพี่สมัยก่อนที่เราไปร้องเพลงตามคอนเสิร์ตตามตามผับยุคนี้เป็นยังไง
ครับ ยุคนี้ผมว่าจริงๆแล้วเราทำงานสบายขึ้นเพราะว่าหนึ่งคือโซเชียลอะโซเชียลมันช่วยเรื่องแบบเปิดเพลงมาปุ๊บวันแรกปล่อยปุ๊บเนี่ยได้ฟังกันพร้อมกันทั่วโลกเลยแต่ก่อนนี้เราฟังที่เมืองไทยเป็นปีนะอเมริกาไม่ได้ฟังแล้วอะไรเงี้ย
อืม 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 อ่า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 
เดี๋ยวนี้ปล่อยปุ๊บฟังพร้อมกันดังก็ดังเลยไม่ดังก็เงียบไปพร้อมกันเลยอะไรเงี้ยแต่คอนเสิร์ตเราง่ายเพราะว่าหนึ่งคือเราสะสมเพลงมาตั้งแต่สมัยยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม อืมอืม อืม อืม
เพลงเราทำงานมาตลอดเวลา
อืม
แฟนเพลงเราก็โตมาจากเราพร้อมๆกันเก้าสิบมาก็มาเจอกันเจอเออโบกไม้โบกมือซึ่งแบบไม่ต้องรู้จักกันแต่สนิทกันได้เลยเพราะว่า
อืม อืม อืม
เราเพลงเดียวกัน
เขาโตมาพร้อมเพลงพี่อืม
ใช่เพลงเดียวกันร้องเพลงเดียวกันพอร้องเพลงปุ๊บเรายืมเพลงของพี่ๆมาร้องเขาก็ยังร้องได้เพราะว่ามันเป็นเพลงเดียวกันที่เราร้องอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ทำงานง่ายขึ้นแล้วในช่วงชั่วโมงครึ่งที่เราโชว์เนี่ยเขาอยู่กับเราตลอดเวลา
อืม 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 อืม
ซึ่งไม่ต้องไปมีใช้วิธีดึงจนแบบว่าเขาอึดอัดต้องยกมือตลอดเวลาต้องเล่นไปเลยเดี๋ยวเขาก็ร้องตาม
อืม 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 อืมอืม
ซึ่งมันมันง่ายกว่าแต่ก่อนแต่ก่อนเราต้อง present ตัวเองเพราะว่าเขายังไม่รู้จักเรายังไม่รู้จักเพลงเราเราต้อง present เพลงใหม่นะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งต่างกันตรงนี้ตอนนี้คือทำงานเพราะว่าเขาจ้างพลพลไปร้องเพลงเขาก็รู้แล้วว่าเราร้องเพลงอะไรเพลงอะไรที่เราต้องร้องตามเต้นตามเพลงไหนอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมพี่พลโชคดีมากเลยนะเขาพี่พลมีเขาเรียกบุญของเพลงที่เก็บไว้อะ
ใช่
คือเอาตรงๆนะโชว์ของพี่ผมรู้เลยอะเพลงเนี้ยมีแต่เพลงที่คนร้องได้หมดเลย
ใช่ครับ
ที่คือแบบโคตรสบายเลยอะอืมอืมอืม
นั่นแหละครับที่บอกว่าเราทำงานสบายขึ้นเพราะว่าเพลงเขารู้จักหมดแล้วแล้วก็เด็กใหม่ๆที่จะมาศึกษาเขาก็ศึกษามาจากพ่อแม่บางคนบังคับเด็กบางคนแบบตัวแค่นี้ร้องเพลงพลพลได้
อืม หืม
เฮ้ยร้องได้เหรอ
ไอตัวกระเปียกเนี่ยนะพี่
ใช่บางคนพ่อแม่ฟังแต่พลพลเงี้ย
โอ้เขาเปิดในบ้าน
ใช่เด็กบางคนเขาจะแบบตามพ่อแม่ก็ร้องได้แต่ถ้าบางคนปล่อยไปแล้วมสี่มห้าก็ไม่รู้จักแล้วลุงพลพล
อืมอืม อืม พี่พลปีนี้พี่พลอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้ห้าสิบสองครับ
อือฮึอุ้ยพี่พลจริงเหรอผมนึกพี่พลสี่สิบเก้าสี่แปดห้าสองแล้วเหรอพี่พลก็น่าจะรุ่นเดียวไอ้นะเน็กอายุน่าจะพอๆกัน
ว้าย เอ่อไม่แน่ใจเพราะนั้นเน็กน่าจะเป็นพี่ผมปีป่ะเพราะนั้นเน็กเข้าห้าสามผมห้าสอง
อืม อืมอืมอืมพี่พลห้าสองแล้ว
ใช่ผมเกิดหนึ่งห้า
พี่พลครับทุกวันนี้อยู่แกรมมี่มาทั้งหมด
ยี่สิบสามปี
ยี่สิบสามปีอีกแป๊บเดียวก็ยี่สิบห้าปีแล้วนะ
<laughs> จริงๆแล้วยี่สิบห้าแล้วนะเพราะว่าก่อนที่จะออกเทปผมมาตั้งแต่
อ่าใช่พี่ตั้งแต่ตอนพี่ทำ demo อ่ะใช่ป่ะเป็นเด็กฝึกหัดด้วย
ก่อนนั้นสองปีใช่ ใช่เป็นเด็กฝึกหัดอยู่สองปี
นี่คือจะยี่สิบห้าแล้วนะซึ่งยี่สิบห้าปีเนี่ยคือศิลปินตำนานเขายี่สิบห้าปีกันหมดแล้วนะ ซึ่งพี่คือหนึ่งในนั้น
<laughs> ตำนาน
จะมีคอนเสิร์ตใหญ่แบบมีคิดไหมฮะพี่
อืมคอนเสิร์ตใหญ่พลพลตอนนี้ยังไม่ได้คิดครับยังไม่ได้คิดแต่ว่าก็จะมีคอนเสิร์ตรวมร้อยเพลงฮิต
ยังไม่ได้คิดใช่ไหมพี่อือฮึ อ่าของพี่น้องใช่ไหมฮะอืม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 
อ่าของพี่น้องด้วยกัน ร่วมกันมี อาร์ เอส มารวมกันสนุกดีนะผมว่าดูเพลงแล้วแบบเราไม่ได้ร้องเพลงของ
อืม อืม
อาร์ เอส เลย
อืม
อาร์ เอส ก็ไม่เคยร้องเพลงแกรมมี่เลยซึ่งซึ่งจริงๆเราเรารู้จักกันมาตลอดอยู่แล้วศิลปินที่รู้จักกันเนี่ยแลกเพลงกันร้องอยู่บ้างเวลาไปนั่งคุยกันแต่ว่า
อืม อืมอืม อืม อืมพี่พลขอขอเมาส์เรื่องนี้หน่อยเออเนี่ยหลายหลายคนไม่รู้บ้านเราจริงๆบ้านเราแกรมมี่กับ อาร์ เอส ศิลปินเพื่อนกันนะพี่น้องกันหมดเลยใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
หลังหลังบ้านอ่ะ
แต่คือผมว่ามุมมองของคู่แข่งธุรกิจคนก็จะแยกให้จริงๆตัวทั้งศิลปินทั้งผู้บริหารเองรู้จักกันรู้จักกันหมดทีมเพลงด้วยซ้ำทีมเพลงทุกๆคน
อืมอืม อืม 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 อืมโอ้ทีมงานอย่างผมเนี่ยรู้จักแม่งวิ่งกันไปวิ่งกันมาจริงพี่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ ทีมเพลงทำ อาร์ เอส เพลงนี้ไปทำแกรมมี่เพลงนั้นอะไรเงี้ย
อ่ามันมันรู้เกมกันด้วยนะพี่พลตอนนั้นนะคือสมมุติว่าบ้านสมมติบ้านเรากำลังกำลังมีสมมติมีพี่มอสบ้านพี่
ใช่
อาร์ เอส ก็จะมีพี่เต๋า
อ่า
และบ้านเราตอนพี่พลอ่ะบ้าน อาร์ เอส ตอนนั้นเป็นอะไรเหมือนแบบเขาทำมา
อุ้ยตอนนั้นนึกไม่ออกเลยอะ
มีไหม
ใครวะ
หรือว่าตอนของเราอ่ะไม่มีคู่แข่งกับประกบ
เหมือนจะโล่งๆ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับ พอเลยพอมันเหมือนแบบโล่งๆแล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าพลพลอยู่ได้นานในชาร์ตเพลงอะไรเงี้ย
อืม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 
ซึ่งมันก็โล่งๆแล้วก็มีตอนนั้นมีแต่เหมือนค่ายตัวเองด้วยครับมีที่ที่ออกมาพร้อมๆกันมีปีเตอร์มีพี่เสือมีอะไรเงี้ยพี่เสือเข้ามาอยู่แกรมมี่ใหม่ๆนะตอนนั้น
อืมอืม อืม อืม อ่าใช่พี่เสือมาอยู่อืมอืมอืม
ใช่ครับ แล้วก็เลยแบบว่ามีสมัยบัฟฟาโลที่ออกพร้อมๆกันอะไรเงี้ยซึ่งมันก็แบบกลายเป็นแบบว่าเราไปจากบ้านคนละทางแฟนเพลงคนละฐานกันก็เลยว่างให้พลพลได้อยู่ยาวๆหน่อย
อืม อืมอืม ทุกวันนี้ก็ยังทำงานเพลงอยู่
ใช่ครับ
พี่พลตอนนี้คือภาพจำของพี่พลคืออุ่นโรแมนติกเป็นผู้ชายแบบแบบสบายๆทุกวันนี้เพลงพี่พลยังเป็นแบบนั้นอยู่ไหม
เป็นครับล่าสุดเพลงเพลงใหม่ที่ออกไปเนี่ยชื่อเพลงว่าอีกนิดนะก็เป็นเพลงให้กำลังใจ
อือ
ให้ความรู้สึกอุ่นๆสำหรับคู่รัก
อืม อืม
หรือครอบครัวแล้วก็มีภาษาอีสานนิดๆที่ผมอยากได้เข้ามาคุยกับพี่ประยัดตอนแรกแบบว่าพี่ยัดผมอยากได้เพลงแบบซื่อๆเฉยๆไม่ต้องแรงไม่ต้องแบบยาก
อืม อืม อืม
เล่นง่ายๆให้คนแบบได้ร้องตามอะไรเงี้ยแล้วแกก็แบบว่าอยากได้แบบไหนก็เลยเล่าให้ฟังแบบนี้แหละว่ามีเพลงมีภาษาอีสานสักท่อนง่ายๆที่แบบคนภาคกลางรู้ได้ด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยขอบใจเด้อลาที่เคียงข้างมามันเป็นภาษาที่แบบคนกรุงเทพฟังออกอ่ะไม่ต้องแปลอะไรเงี้ยก็เลยแบบได้เพลงนี้มา
ครับ อืม อืมอืม อืม ฟังออกฟังออกอืมอืม อืม ออกยังฮะตอนนี้
ออกมาได้สองเดือนนิดๆแล้วครับแต่ยอดวิวก็ไปเรื่อยๆไหลๆไปเรื่อยๆครับยังไม่ได้เยอะมาก
อืม อืมพลพลเป้าหมายคือเราจะเป็นนักร้องทำแบบนี้ไปทั้งชีวิต พี่พล
<laughs> คงคงต้องไปอย่างนั้นแล้วล่ะ
อืมอืมอืม
<laughs> แต่ว่าจริงๆก็มีอาชีพเสริมที่บ้านนะทำปลาร้าสับใส่กระป๋องแล้วก็ภรรยาก็ทำแบบเบเกอรี่ทำขนมแบบ
อืม
coffee break ให้กับเพื่อน
เมียพี่ทำเบเกอรี่อ่าแล้วก็
ๆผมทำปลาร้าสับ
พี่พลทำปลาร้าสับด้วยในอนาคตผมไปถ่ายได้ไหม
ได้สิครับได้ได้
ได้ไหมพี่ไปที่บ้านเลยนะพี่ทำพี่พลทำเป็นแบบอุตสาหกรรมเริ่มต้น
ได้ครับ คือจริงๆแล้วจริงๆมันยังเป็นสูตรน้าอยู่
อืมอืม
น้าเป็นคนทำให้แต่เรารู้สึกว่าอันนี้มันอร่อยมากถ้าน้าไม่ขายเนี่ย
อืม อืม อืม
ผมเอามาขายนะน้าบอกว่าได้สิ
อืม
น้าทำให้ก็เลยอัดกระป๋องมาแล้วก็ใช้ชื่อเรา
อืม อืม
ซึ่งผมว่ามันมันอร่อยมากผมกินปลาร้ามาทั้งชีวิตอ่ะ
อืม
ผมก็เจอปลาร้าสับของแกนี่แบบน้าไม่ขายนี่เสียเลยนะเนี่ยต้องต้องขายแล้วนะ
อืม นี่คือสูตรที่บ้านเรา
ใช่ครับ
อืม
แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นแบบอาชีพหลักของน้าเลยแล้วครับผม
อืมอืม อืมพี่พลชอบทำอาหารอยู่แล้วใช่ป่ะ
ชอบทำอาหารครับ
งั้นเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมไปขออนุญาตไปกินข้าวบ้านพี่
ยินดีเลยครับ
แล้วเราขายอันนี้กันเนอะปลาร้าสับตอนนี้คือจะ
ได้เลยฮะได้
rebrand ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับเดี๋ยว rebrand จากละสาสวยอร่อยเพราะว่าจริงๆละสานี่คือชื่อชื่อแฟน
อืม อืม ชื่อภรรยาอ่า
แล้วก็เขาทำขนมผมก็เลยแบบว่าแยกไปเลยไหมของคาวของหวานนะเออแบบ
อืม อืมอืมอืม set branding กันเลยอืม
แล้วแล้วเออละสาสวยอร่อยของผมก็พลพลปลาร้าสับเลยแบบ
อืม อืมอืมซึ่งพี่พลชอบทำอาหารนี่เพิ่งรู้
ชอบมากชอบทำมาก
จริงเหรอพี่พี่แล้วพี่พลทำช่อง channel อาหารป่ะ
ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำ
ทำเลย ทำเลยเพราะเราทำขายอาหารด้วยพี่ทำเลยผมว่า
อยากทำอยากทำแต่ว่ายังไม่ค่อยเก่งเรื่องไอทีเรื่องโซเชียลเท่าไหร่ก็อยากทำฮะแต่ก็อยากก็คิดว่าน่าจะต้องขอคำปรึกษาหน่อย
อือฮึ อือฮึ เดี๋ยวรอดูช่องพี่พลเดี๋ยวรอดูช่องพี่พลทำทำรายการอาหารเดี๋ยวผมผมแนะนำนะครับเดี๋ยวไปสอนให้
ยินดีครับ ยินยินดีครับ
ได้พี่พลครับขอบคุณมากชั่วโมงคุณภาพมาก
ยินดีมากครับขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณที่พี่พลสละเวลาให้เรา
เช่นกัน
นะครับพี่ดีใจมากที่ได้เจอกันอีกครั้งนึงครับพี่พลครับ
ขอบคุณมากครับ
ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับช่วยกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดให้กำลังใจกดแชร์กดด่ากดอะไรก็ได้ครับกดหรือยังฮะฝากกดด้วยครับกด subscribe ให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจไปเชิญคนดีๆเป็นคนเจ๋งๆมาสัมภาษณ์ในรายการกันเอ้าใครกดขอให้เจริญเจริญจ้า